ดีกว่า มา อะไรอะปิ้ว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 ยิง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 ไป ชีสเบอร์เกอร์
มีอะไรบ้าง ช้อปปิ้งมีอะไรบ้างโอเค
อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว เราตามทันเทรนหรือเปล่านะ กับเทรนนี้เนี่ย กับ map นี้ หรือเปล่านะ หรือเราเคยเล่นแล้วหรือเราไม่เคยเล่น โอเคในเมื่อวานก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน map Jim's Computer ซึ่ง map นี้เนี่ยเห็นมีคนหลายคนบอกว่ามันเป็น map ที่รู้สึกว่ามันเป็นสร้างความกลัวด้วยตัวเองหรือต่างๆนานา เราเองก็ไม่รู้สิว่าจะสร้างความกลัวหรือเปล่านะ หรือมันอะไรก็ไม่รู้นะ ก็ไม่รู้สิว่าจะยังไง วันนี้ อยากมาลองเล่นดูว่าแบบนี้มันรู้สึกยังไง story มัน ending ยังไง ถ้าแบบว่ามันเริ่มแบบนี้ที่ตามที่คนอื่นๆบอกออกมา โอเคอย่างไรก็ตามครับก็มาเข้ามาเลยกันดีกว่า ก่อนจะดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป เอาละไปกันเลยดีกว่า เอาละเข้ามาใน map แล้ว เห็นว่ามันดูแบบปกติดูความคลาสสิกดีนะ เท่าที่ดูแล้วดู map แล้วเฮ้ยมันเหมือนแบบใช่เลยว่ะ เดี๋ยวดูซิมีอะไรบ้างอ๋อมีทีวีมีตู้เสื้อผ้าโอเคกล่องอะไรอะไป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 คอมพิวเตอร์ใช่ไหมโอเคใช่ขอดูก่อนว่ามีอะไรบ้างในบ้านหลังนี้โอเครู้สึกจะไม่มีอะไรนะโอเคเราเข้ากันเลย ใช่ไหม โอเคมาแล้วยังไงต่อให้ช็อปเหรอหรือยังไงหรือในแชทมาที่ข่าวกันดีกว่าโอเคเขาบอกว่าอะไรบ้างอะ
What the fuck?
ข่าวบอกว่ารู้สึกจะเป็น Grand Opening ของ Robloxia แล้วก็พูดอะไรนั่นแหละตัวเล็กมากมองไม่เห็นน่ะเรามาช็อปกันดีกว่าซื้ออะไรได้บ้างอะอันแรกเลยโอเคเราต้องซื้อไอตัวยิงปิ้วปิ้วตัวขุดอะไรก็ไม่รู้ไอตัวลูกบอลอะไรสักอย่างอะโอเคเราไปกันดีกว่าแต่ก่อนอื่นนะผมขอความที่ผมรู้สึกว่าจะเรากังวลด้วยตัวเองเนาะเรา anxiety ด้วยตัวเองมันพอรู้ชื่อปุ๊บนี่คือโอเคเลยขออนุญาตย่อเป็น1ต่อ1นะทุกคนโอเคทุกคนเหมือนแบบสไตล์คอมเก่าๆแล้วกันเนาะแบบนี้เลยสวยกว่าโอเคมาดูสิของอะไรบ้างมีของอะไรบ้าง 2-3 อย่างมาดูกันเดี๋ยวเอาดูง่ายๆตรงหน้าบ้านดีกว่ามาอะไรอะปิ้ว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 ยิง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 ไปโอเคอันต่อไปที่ขุดอะไรอะที่ขุดดินเหรอหรือเอาไม่ใช่ดินี่ไม่เอาแล้วใช่เรียกว่าอะไรนะมันเรียกว่าอะไรนะ shovel เหรอ อันต่อไป ลูกบอลปิ้วอย่ามากระเด็นบ้านหลังนี้อ่ะฉันรู้สึกเหนื่อยแล้วอ่ะโอเคไปนอนกันดีกว่าไปนอนกันโอเคกลางคืนเรารู้สึกว่าเราไป speedrun กันดีกว่ามันมีอะไรบ้างรู้สึกจะไม่มีอะไรนะน่าจะเราไปดูของนี่ก่อนดีกว่าไปมีอะไรบ้างไป อะไรอ่ะ เย้ เอากูตู้ว่างเปล่านี่ฉันรู้สึก anxiety เฉยโอเค โอเค รู้สึกจะไม่มีอะไรนะ ฉันรู้สึกปลอดภัยอีกครั้งละ ไปปันนี้ทุกคน at Sweet Dream ฉันจะไป Eras Tour ของ Taylor Swift แล้วไปแล้ว บ๊ายบาย
I think what I'm trying to say is you're making me feel like I'm the man. I'm so sick of running as fast as I can. Wondering if I'd get there quicker if I was a man.
วันที่2 alright มา day 2รอบนี้รู้สึกจะธรรมดานิดนึงเนาะใช่ไหมรู้สึกจะไม่มีอะไรใช่ไหมเราไปดูหน้าบ้านกันดีกว่าเราเดินไปข้างนอกนิดนึงดีกว่าว่ามีอะไรบ้างโอ้เฮ้ยดูความคลาสสิกนะเรานึกถึงแบบหนึ่งอะ Survival the Disaster ถ้าจำได้ก็ยินดีด้วยนะคุณไม่เด็กแล้วเออเราแก่ลงจริงนะ แล้วมาซื้อของกันดีกว่าไปดูทีวีดูข่าวมีข่าวอะไรบ้างเนี่ยโอเค
ส่งผลให้มีหิมะที่ตกหนัก และก็มีลมกระโชกแรง
โอเคเราไม่ดูข่าวนะดีกว่าเข้าคอมมาดูข่าวกันดีกว่าเอ๊ะมีแชทด้วยเหรอเราดูแชทก่อนก็ได้โอเคชื่อจุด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 รหัสคือจุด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  sign in นะ Congratulations on signing up for Rochat, the largest chat app in Roblox. เราไปดูกันที่ตรงข่าวกันดีกว่าข่าวต่อไปคือ The Bloxy Times Sudden Disappearance in Downtown Robloxia โอเคมันเขาบอกว่าอะไรบ้างโอ้โหตัวเล็กมากขออนุญาตอ่านสักครู่นะ
Fill him with the venom and eliminate him. Other words, I'm intimate him. I don't wanna hurt him, but I did him in a fit of rage. I murder it again. Nobody will have him. Finna kill him and dump the fucking bodies in a lake, obliterating everything is in.
รู้สึกว่าภาษามันทางการแล้วก็โอ้ตายแล้วตัวเตี้ยมากตัวเล็กดีเออตัวเล็กเราไปซื้อเอาซื้อของดีกว่าป่ะซื้ออะไรได้บ้างอะโอเคโอเคซื้ออาหารก่อนอะไรอะปืนเห็นกันอันนี้แหละชีสเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์นึกถึงอะไรรู้ไหม The Menu เออน่าอร่อยมากอยากกินอ่ะหิวหิวเลยอยากกินชีสเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์แบบฉบับของ The Menu อ่ะเราซื้อ fizzy drink ดีกว่า fizzy drink ก็คือโซดานี่แหละโอเคเราซื้ออะไรอีกหรือมันตามคอนเซปต์หรือเปล่าเออใช่ปะกล่องปริศนาต่อไปโคคาโคล่า Bloxy Cola ใช่ไหมเพิ่งดื่มไอ้โคคาโคล่าโรซาเลีย Limited Edition เออ Limited Edition มันรสยังไงนะฉันเหนื่อยอีกแล้วโอเคเดี๋ยวค่อยนะขอรีวิวนิดนึงมันเป็นเหมือนเป็นรสวานิลานะเห็นมีหลายคนบอกว่าเป็นรสวานิลากลางคืนอีกแล้ว afraid กว่าเดิมอีกใช่ไหมเราต้องไปทางไหนมีใครอยู่ไหมฮัลโหลเปิดตู้เย็นไม่ใช่ตู้เย็นโว้ยไม่มีใคร nobody นายนเต้นอยู่ป๊อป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 โอเคโอเคฉันรู้สึกปลอดภัยอีกครั้งแล้วมามามาไปนอนกัน Day 3 โอเคทำไมแขนโตเตี้ยอ๋อนึกว่าโตเตี้ยโถไป relax ออกกำลังกายกันดีกว่า
10 seconds later.
อม โอเค เราบอกนิวมีอะไรบ้างโอเค
Fill him with the venom and eliminate him. Other words, I'm enemy. I don't wanna hurt him, but I did him in a fit of rage. I'm murdering again. Nobody will evade him. Finna kill him.
ไปช้อปปิ้งมีอะไรบ้างไปโอเค เดี๋ยวซื้อสองอย่างก่อนมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวลองดูก่อน อะไรอ่ะ โอ้เอ้ยน่าสนนี่นะดาบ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 อันต่อไปทาโก้ Taco Bell ช็อป11 11ลาซาด้าไม่ใช่ละ
Lazada 11 11.
โอเคซื้อให้หมดนะดูสิกล่องอะไรกล่องพยาบาลเต้าหู้ตานางพยาบาลไม่ใช่ น้ำมันน้ำเต้าหู้โอเคอย่าสปอนเข้าได้นะครับอันต่อไปคืออะไรอะมือถือเหรอโอเค geolocator geolocator เดี๋ยวในขณะที่นั่นโอเค เปิด gravity coin นี่น่าสนใจน่าสนใจโอเคลงไปเอ้ยหนุกดีว่ะโอเค ฉันเหนื่อยเอ้ากระโดดปุ๊บเหนื่อยปั๊บ what the hell โอเค โอเคอย่าระบายเกินตามคำสั่งนอนดีกว่า โอ้โอ โอ้โอ โอ้โอเราไปฝั่งนั้นกันดีกว่าไป มีอะไรไหม มีอะไรไหม ไม่มีโอเค ตั้งใจเข้าไว้นะเปิดเพลงอะไรก็ได้เปิดเพลงอะไรก็ได้เปิดเถอะ โอเค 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 อุ้ย เนี่ย ทีวีโอ้ตายละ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 ทีวีทีวีทีวีมันดับทีวีมันเปิดเองทีวีมันเปิดเอง โอเคโอเคฉันว่ามัน เอามันเปิดเอง อีบ้ามันเปิดเองมีข้อความอะไรอะแชท sign in โอเค อะไรอะเขาบอกว่าอะไร เตรียมตัว เตรียมตัวอะไร วันที่4โอเค จงอย่าวิตกกังวลจงอย่า anxiety จงอย่า anxiety เราใช้ชีวิตปกติซะโอเคมีข่าวอะไรบ้างเปิดดิรู้สึกสถานการณ์มันจะไม่ดีแล้วอ่ะโอเค Mayor and has been missing person โอเคโอ้แสดงว่าน่าจะหนักแล้วล่ะสิ่งที่เตรียมคืออะไรบ้างเดี๋ยวทิชชู่เหรอมันคือทิชชู่ใช่ไหม โอเค ไปซื้อทิชชู่นิดนึงก็ได้ไปเฮลิคอปเตอร์มายัง คืออะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่มันเป็นกล่องพยาบาลกล่องปฐมพยาบาลซื้ออันต่อไปดีกว่าไป โอเค อันต่อไปคือถั่วใช่ไหมหรือทิชชู่เปิดกล่องมาดิคืออะไร มันคืออะไรเปิดอ้าวน่าจะกล่องว่างเปล่ามั้งน่าจะซื้ออันต่อไป อันต่อไปคืออะไรทำไมมัน เอ๊ะหรือว่าเน็ตไม่ดีวะหรือเราเน็ตไม่ดีไม่เข้าใจเอ๊ะหรืออ๋อ อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนึกว่าอะไร มา ดูซิมันมี shop อะไรอีกไม่มีแล้วนี่ ไม่มีแล้วนี่ ทำไมไม่มีแล้วนี่ ก็ไม่มีแล้วนี่โอเคมา ถึงไหนแล้วโอเคเราเข้าใจวิธีการแล้วว่ายังไงไปเราไปเดินดูดีกว่าว่ามีอะไรก็ไม่มีอะไรนี่ เออแล้วก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ไป เราไปดูแชทกันดีกว่าไหมไป แชทก็ไม่มีอะไรนี่เต็มตัว
So when
ว้ายตาย
gonna tell?
ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะเนื่องจากพี่สาวโทรมาก็ ถือว่าตกใจมากๆตกใจแทนเนี่ยแหละก็ตกใจมือถือนี่แหละอาจจะได้ยินไหมเนาะก็ต้องขอโทษด้วยนะโอเคไปนอนกันดีกว่าไปนอนใช่ไหม โอเค ตื่นมา วันที่ There's someone inside my house เฮ้ย มีคนอยู่ในบ้านรู้สึกจะมีคนอยู่ในบ้าน ใช่ไหมออกมาเดี๋ยวนี้เลย เปิดออกมา โอเค ไปเปิดอีกตู้หนึ่ง อีกตู้ก็ไม่มีโอเค รู้สึกจะไม่มีใครแล้วเนาะ จะไม่มีใครแล้วใช่ไหมโอเคเฮ้ย เฮ้ยมีใครบางคนมันมีใครบางคนมันมีประตูอะไรดำๆมันมีอะไรดำๆ โอเครู้สึกสถานการณ์จะย่ำแย่แล้วล่ะมาดูข่าวดิมีอะไรบ้างโอเครู้สึกหนังเขาบอกว่านายกสั่งให้ประกาศศึกอัยการเลยแล้วก็บอกว่าให้ทุกคนอยู่แต่ในบ้านแล้วสิ่งที่เตรียมมันคืออะไรบ้างอะเดี๋ยวดูสิเขาอ่านแป๊บนึงนะ
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在。
น่าจะประมาณนั้นโอเคเราไป แป๊บหนึ่งเราไปดูข้างนอกดีกว่าว่ามีเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าทำไมท้องฟ้า กลางคืนเฮ้ยทำไมมัน เฮ้ยแล้วมันเริ่มอันตรายหรือเปล่าวะ มันเริ่มอันตรายหรือเปล่าวะ โอเค สิ่งที่เตรียมคืออะไร อันแรกเหรอไม้กับค้อน ไป shop อีกอันหนึ่งชื่ออะไรกล่องดำๆปริศนามันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเข้าไปบ้านก่อนเข้าไปบ้านก่อนเข้าไปบ้านก่อน
10 seconds later.
โอเคเปิดกันดีกว่ามาอะไรเฮ้ยปริศนาอะไรไม่รู้อ้าวเหนื่อยเฉยโอเค อ้าว แล้วคอมเปิดได้ไงอะเฮ้ยมันเริ่มน่ากลัวว่ะนี่ทั้งไม่มี sound หรือมีนี่ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะโอ้ my god กูต้อง sign in ใช่ไหมแล้วก็โอเคบอกว่าอะไร keep quiet อะไรความโอเค โอ้ยรู้สึกจะไม่มีฮะ เฮ้ยอย่า anxiety เด้ออย่ามึงมันแค่เกมบ้าหรือเปล่า โอเค and have โอเคโอเคโอเค โอเค โอเค อีกตู้หนึ่งอ่ะไม่มีใช่ไหม ไม่มี โอเค โอเคโอเค โอเค เฮ้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไร Emergency Alert System Military โอเค มันคืออะไรโอ้ ตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมันรู้สึกน่ากลัวว่ะ afraid แล้วอย่า อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรของเนี่ย เออ นั่นปืนเหรอ นั่นปืนเอาไว้ทำอะไร ต้องการคนอื่นเหรอหรือยังไงอ้าวสั่นอีกโอเค โอเคโอเคใจเย็นไว้ใจเย็นไว้จิมอย่า โอเค ได้รางวัล จิมคอมพิวเตอร์ โอเค ทดสอบจิตใจ โอเคมันรู้สึกว่าเป็นการทดสอบจิตใจจริงๆมันเป็นการทดสอบจิตใจตัวเราว่ารู้สึกกังวลปะ โอเคครับก็สรุปกันเลยดีกว่าว่าในการเล่น Jim's Computer นั้นมันรู้สึกยังไงถ้าได้ดูแล้วนะผมว่ามันรู้สึกเป็นความรู้สึกที่เรื่องราวมันดูความสร้างน่ากลัวขึ้นมาเองแล้วก็เป็นตัวละครที่เห็นเลยว่าตัวนี้มันสมมุติขึ้นมาว่าเป็นตัวละครที่เราสร้างความวิตกกังวลเราเป็นโรควิตกกังวลแล้วทีนี้เนี่ยว่ามันมีใครอยู่ไหมเราอยู่คนเดียวแม้แต่อยู่คนเดียวก็ตามแต่มันทำให้รู้สึกว่าเราสร้างความหลอนด้วยตัวเองโดยที่ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นเลยจริงๆแบบสร้างหลอนมาเองโดย ทั้งที่ยังไม่ได้แบบเฮ้ยไม่ได้แบบกลางคืนนี่มันแค่กลางคืนอะเท่าที่ดูอะโอ้โหก็เป็นถือว่ามัน achievement ใหม่ที่ผมได้เล่นผ่านกับแมปนี้ Jim's Computer ถือว่าผ่านไปด้วยดีแล้วก็เป็นเรื่องราวที่หลอนขึ้นมาเองด้วยมันเป็นอะไรที่ เราทดสอบจิตใจได้ดีจริงๆ ว่าเราแบบยังไงกันแน่ เรารู้สึกกลัวไหมเราไม่รู้สึกกลัวหรือเปล่าหรือยังไงก็ตาม ก็ขอบคุณมากนะคะที่มาดูกัน แล้วอาทิตย์ที่แล้วที่ผมไม่ได้ลงคลิปสาเหตุนั่นหรอเพราะว่าผมไปสอบ GED มาแล้วเป็นวิชาแรกคือ Mathematics แล้วผลออกมาก็คือผมสอบผ่าน ใช่ ผมสอบผ่านวิชาแรกไปได้ด้วยดี อันต่อไปก็ต้องคะแนนสูงกว่านี้ ก็คือกำลังคิดอยู่ว่าจะเป็น Science หรือเป็น Social Study อยู่ก็ฝากติดตามรอกันต่อไปนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปก็ <laughs> โอเค เราต้องสู้กันต่อไปกับการสอบครั้งนี้
Just take all my money. No, not this soon, not this soon. Ah!